บัญชาประกาศิต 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 หนึ่งบัญชาประกาศสามภูมิภพ เทพคนผีนิ่งสงบสนองรับ มหันตกรรมชาตินี้เวียนย้อนกลับ กรรมวิบัติบาปบุญมิเว้นว่าง นำความดีทดแทนความเลวร้าย ต้องชดใช้ผลกรรมตามไม่ห่าง มารจากคนเวรอยู่ที่ตนเองสร้าง กรรมเบาบางมารหยุดตามหากหยุดกรรม ทุกเรื่องราวมีสาเหตุต้นและปลาย รู้ก่อนหลังจึงใกล้ ความเป็นธรรม คันลองฟ้าตะวันเดือนดำรงตาม มิใช่เหยาอยู่หรือเจียสิ้นจึงดับไป หน้าที่คนรู้อิงตามนิจธรรม ถูกผิดธรรมคดหรือตรงเห็นชัดได้ ธรรมนิยมอาริยคุณเคียงคู่ไซ แปรสมัยบ่มเพาะ บารมีคุณ ประกาศด้วยบัญชาเตี่ยนฉวนซือ มหาปณิธานคือค้ำภัยกู้โลกล่า ปฏิบัติธรรมอุทิศทั้งกายา แผ่เมตตามโนสำนึกสุจริตธรรม รู้เคารพอาจารย์เทิดทูนธรรม วินัยนำไม่ทำผิดสำรวมตน ผู้นำทัพนับขุนพล ระดมพล เคลื่อนนาวาจนสลายวิบัติภัย ทั้งสละทั้งอุทิศตนเองได้ ทั้งบุกน้ำลุยไฟไม่ถอยจาก กู้วิกฤตสงเคราะห์ผู้ทุกข์ยาก คุณอาจารย์รู้ประกาศเผยแผ่ธรรม รู้มุ่งมั่นบุกเบิกบากบั่นได้ นอนกลางดินกินกลางทรายหามรุ่งค่ำ ทั้งอดทนลำบาก แลตรากตรำ เร่งก้าวตามสาวฝีเท้าอย่ารีรอ กุศโลบายแยบคายรู้ฝึกตน รวมมวลชนแจ้งสหัสสะโลกธาตุหนา แฝงส่วนตนเทิดส่วนรวมงำกายา สารงานฟ้าเอกปฏิเวธธรรม ประกาศด้วยบัญชาของเจียงซือ ชำระจิตถือแปรตนสำนึกจริง เป็นฐานจู่ต้องสำรวมในทุกสิ่ง เที่ยงตรงนิ่งหน้าเกรงขามสำนึกคุณ ทั้งบำเพ็ญปฏิบัติเรียนอัฏฐา มุ่งมั่นพาภาคเพียรแสนล้ำค่า ทั้งทรัพย์ธรรมสถานสหายนา รวมจิตนี้เป็นหนึ่งพาพ้นมนทิน รู้เคารพอาวุโสนำพาชน ดำรงตนเป็นแบบอย่างมีจริยา ทั้งกินเจถือศีลสงบกายา รู้นำพาพรหมวิหารสี่ต่อเวรใน ทั้งจัดตั้งพุทธสถานฉุดช่วยคน ส่งเสริมชนสร้างสมบุญกุศล เจริญในบารมีหกธรรมในตน เจริญตามเมธีชนบำเพ็ญจริง ตั้งปณิธานบรรลุปณิธานตน เร่งเท้าก้าวทะยานตนมุ่งมั่นไป บัญชาประกาศทวยเทพทั้งหลายคู่กายอาญาสิทธิ์ บัญชาประกาศลมฝนโหมซัดฉับพลันสงบเงียบ บัญชาประกาศมหาสมุทรทุกสายสถานไกลห้าขุนเขา บัญชาประกาศวิญญาณร่วมหนุนนำปวงเทพนำสะบัดธง บัญชาประกาศิตเร่ง เตียนฉวนเจียงซือฐานจู่หมื่นชนรวมใจเร่งกลับฐาน เทพธาราจู้หลงประจำหน้าที่ อัศนีวายุดำเนินตามวิถี ดาวเหนือดาวฤกษ์มิผิดตำแหน่ง ยี่สิบแปดหมู่ดาวนักษัตรแผ่บารมี อนุตตรบัญชาประกาศ ทั้งสามภูมิภพร่วมสดับรับ ต่างกลับสู่หน้าที่ตนเพื่อหยุดเคราะห์ภัย